สวัสดีครับ ผมชื่อโจ้นะครับ ผมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ผมอยู่ที่เชียงรายกับพ่อของผม ผมอยู่กับพ่อมาประมาณ สาม ปีแล้วครับ ตั้งแต่แม่ของผมหย่ากับพ่อผม และทิ้งผมไป พ่อของผมไปแต่งงานใหม่ เธอเป็นคนเชียงรายครับ ตั้งแต่ผมมาอยู่กับพ่อได้ประมาณ สาม ปี พ่อของผมก็แต่งงานใหม่อยู่สองครั้ง และครั้งนี้เมียใหม่ของพ่อผม เธออายุมากกว่าผม ห้า ปี ทุกคนฟังไม่ผิดหรอกครับ เธออายุมากกว่าผม ห้า ปีจริงๆ ส่วนพ่อของผม แกอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้วครับ ใครๆก็บอกว่าพ่อผมได้เมียเด็ก เมียใหม่ของพ่อเธอมีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงของผม แต่ผมเองไม่ได้เรียกเธอว่าแม่หรอกนะครับ เพราะแม่ของผมมีแค่เพียงคนเดียว พ่อของผมตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่เชียงราย แกก็ทำงานรับเหมาก่อสร้าง ส่วนผมเองเรียนจบแค่ปวช เลยออกมาช่วยพ่อทำงานครับ ที่บ้านของผมเราอยู่ด้วยกันสามคน มีพ่อแล้วก็แม่เลี้ยง และก็ผมเองครับ ผมกับพ่อเราทำงานรับเหมาก่อสร้าง ส่วนแม่เลี้ยงของผมนั้น เธอเปิดร้านเสริมสวยครับทุกคน วันวันหนึ่งผมเห็นลูกค้ามาใช้บริการก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ รายได้ของเธอในทุกๆเดือน ก็ถือว่าได้เยอะอยู่เหมือนกัน หลังจากผมทำงานกับพ่อมาเหนื่อยๆ พวกเราก็ได้เธอเนี่ยแหละครับ คอยหาน้ำหาข้าวให้กิน เธอเป็นคนดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เธอยังไม่มีลูกกับพ่อของผม เธอเคยบอกกับผมว่า เธอกลัวหุ่นเธอพัง เอาง่ายๆ คือเธอไม่อยากอ้วนนะครับทุกคน ตอนนั้นผมเองยังจำได้ว่าพ่อของผมเคยพาผมมาตัดผมที่ร้านของเธอเมื่อสามปีที่แล้ว และพ่อของผมก็ได้เจอกับเธอ ผมมองดูเธอ เธอเป็นคนที่หน้าตาดีคนหนึ่ง ถึงจะไม่ได้ดูโดดเด่นอะไร หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็คบกันจนได้แต่งงาน พ่อก็เคยถามผมนะครับ ว่าถ้าพ่อแต่งงานใหม่ ผมจะว่ายังไง ผมก็บอกกับพ่อไปว่าแล้วแต่พ่อเลย พ่อจะทำอะไรก็ได้ที่พ่อมีความสุข แล้วพ่อก็ยิ้มให้กับผม ผมกับพ่อเรารักกันมากๆครับ ส่วนแม่ของผมนั้น ตั้งแต่เธอทิ้งผมไป เธอก็ไม่เคยติดต่อมาหาผมอีกเลย ถามว่าผมเสียใจไหม ผมเองก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากมาย เพราะผมมีพ่อที่รักผมอยู่แล้ว คอยดูแลเอาใจใส่ วันไหนผมมีเรียน ผมก็ไม่ได้ไปช่วยพ่อทำงาน บางทีพ่อก็กลับบ้านดึกครับ และผมเองก็ต้องอยู่บ้านกับแม่เลี้ยง ผมกับแม่เลี้ยง เราก็สนิทกันประมาณนึง เพราะเราอายุห่างกันไม่มาก บางเรื่องเราก็คุยกันได้ และอีกอย่างรสนิยมของพวกเราก็คล้ายๆกัน วันไหนถ้าพ่อผมกลับดึก ผมกับแม่เลี้ยงของผม เราก็จะชวนกันไปกินข้าวนอกบ้าน เพราะเธออ้างว่าเธอขี้เกียจทำกับข้าวให้ผมกิน บางครั้งผมก็ไปกับเธอ แต่ไม่ค่อยบ่อยหรอกนะครับ นอกจากเธอจะเปิดร้านเสริมสวยแล้ว เธอต้องทำงานบ้านอีกครับ บางทีผมก็เห็นใจเธอ วันนั้นผมกำลังนั่งซักผ้าอยู่ ผมเห็นเธอเดินเข้ามาหาผม เธอตกใจมากครับ เพราะเธอบอกว่าเสื้อผ้าของผมเธอจะซักให้เอง ผมเป็นผู้ชาย ซักไม่สะอาดหรอกครับ อ้าวโจ้ จอยบอกแล้วไงว่าไม่ต้องเอามาซัก เดี๋ยวจอยจะซักให้เอง เธอบอกกับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำเอง จอยมีอะไรก็ไปทำเถอะ มีเสื้อผ้ากับกางเกงแค่ สามสี่ ตัว เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ก็จอยบอกแล้วไง ว่าถ้าโจ้ซักเองมันไม่สะอาด เอามา เดี๋ยวจอยซักเอง เธอไม่ยอมครับ เธอพยายามจะเอาเสื้อผ้าของผมไปซักให้ได้ ผมกับเธอเราแย่งเสื้อผ้ากัน จนทำให้เธอลื่นล้มลงไปนั่งกองกับพื้น จนทำให้กางเกงของเธอเปียกครับ ผมสงสารเธอมาก เธอคงเจ็บ จากนั้นผมก็ช่วยดึงเธอขึ้นมา แล้วพ่อของผมก็มาถึงบ้านพอดี เธอเลยรีบเดินออกไปรับพ่อของผม พักหลังมานี้ พ่อของผมเข้างานยุ่งมากครับ บางทีเขาก็มีนอนค้างที่แคมป์ของคนงาน เพราะต้องเร่งส่งงาน และเป็นช่วงที่ผมเองกำลังจะสอบ ผมเลยไม่ได้ไปกับพ่อ เลยทำให้ผมกับจอยเราสนิทกันมากขึ้น บางทีเวลาผมนั่งกินข้าวอยู่กับเธอ เธอก็มีแอบบ่นให้ผมฟังนะครับ เรื่องพ่อของผม ผมเข้าใจเธอดีนะครับ แต่ผมก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเธอได้เลย นอกจากอยู่เป็นเพื่อนกับเธอในบ้าน หลังจากผมเรียนเสร็จ ผมก็มีแวะไปหาเธอที่ร้านบ้าง หรือไปรับเธอกลับมาบ้านพร้อมกัน เพราะพ่อเองก็ฝากผมให้ผมช่วยดูแลเธอ และคืนนั้นครับ เธอกลับมาจากไปดื่มกับเพื่อน ก่อนหน้านั้น เธอชวนผมไปด้วยแล้ว แต่ผมเกรงใจเพื่อนๆของเธอ ผมเลยไม่ไป พอเธอกลับมาถึงบ้าน เธอเมามากครับทุกคน และก็พูดไม่รู้เรื่องอะไรเลย เธอจะให้ผมขับรถพาเธอไปส่งหาพ่อที่แคมป์งาน แต่ผมมองว่ามันดึกมากแล้ว และอีกอย่างเธอก็เมามากด้วย และพรุ่งนี้ผมก็มีสอบอีกด้วยครับ ผมเลยตัดสินใจไม่ไปส่งเธอ ผมพาเธอไปส่งที่ห้อง และผมก็เดินกลับออกมา และอ่านหนังสือสอบต่อ สักพัก ผมก็ได้ยินเสียงคนเดินไปมาที่หน้าห้องของผม ผมเริ่มไม่มีสมาธิ ผมเลยเปิดประตูออกมาดู ปรากฏว่าเป็นเธอครับ เธอเรียกผมอยู่สองสามครั้ง และเธอบอกว่าให้พาเธอไปส่งหาพ่อให้ได้ เธอบอกว่าเธอคิดถึงพ่อ เธออยากไปหาพ่อมาก ผมก็บอกกับเธอว่ามันดึกมากแล้ว และไล่ให้เธอไปนอน เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ถ้าผมสอบเสร็จ ผมจะไปส่งเธอ จนในที่สุด เธอก็พูดไม่รู้ความครับทุกคน ผมก็ต้องทิ้งหนังสือ และไปอยู่เป็นเพื่อนเธอ ปกติแล้ว เธอเป็นคนเรียบร้อยนะครับ แต่เวลาเธอเมา เธอจะชอบโวยวาย ถ้าอะไรไม่ได้ดั่งใจเธอ ผมนั่งอยู่เป็นเพื่อนเธอได้สักพัก เธอก็เกิดบ้าขึ้นมาอีก เวลาเธอเมา เธอชอบทำอะไรไม่รู้ตัวครับ จนในที่สุด ผมกับเธอก็ต้องจบแบบนั้น เธอวิบวับมากครับทุกคน จนผมทนไม่ไหว ผมเลยตอบกลับเธอไป เธอขอผมทั้งคืน สนุกมากครับ เธอทำให้ผมมีความสุขมากๆครับ ประสบการณ์ที่ผมไม่เคยลืม ผมเองไม่กล้าบอกกับพ่อ ถ้าพ่อผมรู้ พ่อคงรับไม่ได้เป็นแน่ จนมาถึงตอนนี้ เธอกับพ่อของผมก็ได้เลิกลากันไปแล้วครับ ส่วนผมเองก็ต้องดูแลพ่อของผมต่อไป